ก่อนจะเริ่มคลิปเดี๋ยวเรามาดูผู้โชคดีที่ได้ secret กันก่อนดีกว่า ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้ secret พวกนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมกับพิมพ์ชื่อใน Roblox ของคุณมาได้เลย เดี๋ยวผมจะส่งชื่อผมให้ add ไปนะ และถ้าเป็นไปได้ก็ให้กดติดตามตัวละครผมไว้รอเลย โอเคมาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาลองขโมยของสแกมเมอร์ดีกว่านะท่านผู้ชม ไม่ใช่แล้วหรอก คือแซมมี่เขาปรับมาใหม่ให้คนที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟส่วนรวมหรือเซิร์ฟวีนี่คือแบบติด cooldown 30 วิเอาไว้แบบเราต้องรอ cooldown ก่อนแล้วค่อยขโมยได้ ซึ่งคือแบบมันเป็นปัญหากับผมมากเลยนะ ตอนเข้าไปขโมยในเซิร์ฟส่วนรวม คือถ้าแซมมี่ปรับเฉพาะเซิร์ฟวีนี่คือผมจะไปไหว้นะ แต่นี่คือแบบปรับทั้งส่วนรวมเลยอ่ะปรับทั้งเซิร์ฟส่วนรวมเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวในระหว่างนี้ผมจะมาขโมยของสแกมเมอร์สักพักก่อนละกัน แล้วค่อยไปขโมยในเซิร์ฟส่วนรวมต่อ เนี่ยอีเวนต์ทาโก้ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดีกว่าว่าจะขโมยได้ปกติหรือเปล่า คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นอีเวนต์ทาโก้เลยอะปกติอีเวนต์ทาโก้ผมจะเข้าไปขโมยในเซิร์ฟส่วนรวมมากกว่า โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยของดีของดี โอ้แม่เจ้านี่มันอะไรวะเนี่ย เราไม่ล็อกบ้านด้วย
Evilalo.
ขอนะ ขอนะ ตัวนี้ขอนะ เรียบร้อย เอาต่อเลย เอาต่อเลย เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมว่าเราก็กดติดแล้วนะ ทำไมถือไม่ได้วะเนี่ย
Globsitos.
โอ้ ออกไปแล้ว โอเค เรียบร้อย แจ่มแมว แจ่มแมว สวยงามมาก สวยงามมาก แต่เมื่อกี้ skin มันไม่ตรงกับเจ้าของเซิร์ฟนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่า แต่คือที่แน่เซิร์ฟเมื่อกี้มันตั้งชั่วโมงกว่านะ คงคาดไม่ถึงแหละว่าจะมีคนเข้ามา ตัวนี้ให้เงินเท่าไหร่ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้โห โอ้ย315 ล้านท่านผู้ชม โอ้เกินไป และคือเราได้มา2ตัวเลย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ โอ้โห ไอ้เชนี่ ไม่นะ โดนแย่งไปแล้ว โอ้ จบเลย โอ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยมันจะเจอของดีเข้าเสียแล้ว อีก70 วิ โอ้โห แม่งนานเกิน เอ้ย เดี๋ยว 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 ตัวนี้ผมเล็งมาตั้งนานแล้ว คุณจะเอาไปแบบนี้ไม่ได้
Los Mobilis.
ไอ้น้อง ไม่โดน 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 ชึบ สวยงาม อุ้ย ตื่นเต้นโว้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไป ไป ตัวนี้ห้ามพลาด ตัวนี้ห้ามพลาด Let's go โอ้โห เรียบร้อย Lost Mobile นี่ ตัวนี้ให้เงิน 132M โอ้โห โอ้ ตึงเกิน โอ้ มันจะเจอของดี มันจะเจอของดี ไม่ ตัวนี้ไม่ให้ ตัวนี้ไม่ให้ กูมาก่อน กูมาก่อน โอ้ ว้าว โอ้ โอ้ ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง เอ้ย เดี๋ยวขึ้นให้ได้ดิ และคือแบบตอนนี้บ้านเราอยู่โคตรไกลเลยนะท่านผู้ชม กูจะโดนตีก่อนไหมเนี่ย หวังว่าจะไม่หลับมั้ง Let's go สวยงามสวยงาม Lost Mobile อีกตัว โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อย นี่ คุ้มแล้วทาโก้นี้ <laughs> คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
Tralaleritos.
อีก 37 วิโอ้โห นานจังเลย
Tralaleritos.
โอ้ สวยสวยเก่งมากเพื่อน เก่งมากเพื่อน โอเค เอาเลย
Black hole goat.
เย้ สวยงาม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ตัวนี้ให้เงิน 4M โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เรามาหาเซิร์ฟ scammer แก้เบื่อดีกว่าท่านผู้ชม เพราะว่าในเซิร์ฟ scammer จะมีของดีมั่ง โอ้ ว้าว วันนี้ scammer หรือเปล่า หรือว่าเป็นคนทั่วไป ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มีของดีใช้ได้ พี่ชาย <laughs> ลืมไปที่เซิร์ฟวีนี่หว่า
Black hole goat.
โอ้ อุ้ย ใครเข้ามาเนี่ย Let's go สวยงาม สวยงาม ไม่เอา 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 แมงกะพรุนดีกว่า แมงกะพรุนดีกว่า นี่
Graipuss
ไม่ใช่แล้วหรอกท่านผู้ชม ตัวอื่นผมขโมยมาบ่อยแล้ว เบื่อขี้หน้ามันมากเลย เราเปลี่ยนมาเอาแมงกะพรุนดีกว่า เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
Block.
66 วิ โอ้โห ไม่นานเกิน
La cucaracha.
Let's go โอเค แจ่มแมว แจ่มแมว 7.6M โอ้ แจ่มแจ่มแจ่ม อุ้ย มีคนไม่ล็อกบ้าน มีคนไม่ล็อกบ้าน ขอเข้าไปสำรวจก่อนละกัน นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ก่อนเลย
Graipuss Medussi.
โอเค เรียบร้อยไปหนึ่ง
La Strala Leritas.
โอ้ แหลกจังเลย แหลกจังเลย ขอปรับกราฟิกก่อนละกัน โอเค ขโมยต่อได้
Dul dul dul.
ส่วนที่เหลือก็น่าจะมีแค่ brainrot ก่อนนะ เอาเป็นว่าแมวละกันแมวละกัน มันเปลืองบ้าน โอเคไม่มีอะไรละ โอเคเซิร์ฟนี้มีของดีอยู่
Sammini Spiderini.
แล้วก็เรียบร้อย แจมแจมแจม โอ้ลาวากาเอ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ
La vacca Saturno Saturnita.
Yeah, let's go หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ โอ้ มี secret มาเราใช้สูตรเดิมเลย
Los Tralaleritos.
โอเค เรียบร้อย ขโมยแบบ easy
La cucaracha.
ไม่นะพี่ชาย อ่า
La cucaracha.
อื โอ้โห แล้วกูได้ด้วยไง โอเค
Jacorilla.
โอ้ว่าไงเจ้าของบ้าน เว้ยเว้ยเว้ยลบลบลบ โอเค เรียบร้อย ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก ฝีมือการขัดขวางยังต่ำไปนะ ไปฝึกมาใหม่ ไปฝึกมาใหม่ โอเค สวยงาม easy easy แล้วคือแบบเมื่อกี้โคตรแหลกเลยท่านผู้ชม โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยของดีของดี อ้าว ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ โอเค เรียบร้อย เจ้าของเซิร์ฟวีเตะออกไปแล้ว และนี่คือ secret เกือบทั้งหมดที่ผมได้มาในคลิปนี้ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะท่านผู้ชม ต่อไปก็ไฮไลท์ของเรานี่โอ้โห ตัว 100M กับ 300M นี้ผมไม่แน่ใจว่าจะแจกดีหรือเปล่านะท่านผู้ชม เพราะว่าผมก็อยากเก็บไว้เป็นคอลเลกชันอยู่ แต่ตัว secret rare ที่ยังไม่ถึง 100M ผมจะแจกหมดนะ แจกหมดเลยแจกหมดเลย วงเล็บขอให้ถึง 10,000 sub ก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า